ให้เจอรี่เซ็นในเวลาที่กำหนดบ่ซั้นสิเป็นแบบนี้ถูกทอด อ้า สนใจลงอ่างบ่น้ำกำลังอุ่นดีเลยนี่มาเลยยินดีให้บริการฮ่าฮ่า บ่เอาแบบนี้บ่เอาย่าน บ่เอาก็ไปบวช ว้าวไปทำไม เฮ้ยลืมลืมลืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฝันไปติ โอ้ยโล่งใจเป็นอะเฮ้ย อุ้ย ตายตายเท สิไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เพียเอาเค้กมาถวายเลย ก๊อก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 
ฮึมันหยังฮ่าเค้กให้ติ
อืมแมน
ฮ่าบ่เกรงใจละเด้อ
โอ้มันอึดอยากปานนั่นดิวะ เฮ้ยฟ้าเอาตายแม่มเด้อ
เอ้า
มาเส้นอันนี้ให้ก่อน
เขียนชื่อข่อยติ
อืมแมน
ไผสิไปเขียน
เอ้ ย โอ้ยกูบอกให้เส้นขึ้นยากตายเออ โอ้ยเวลามันใกล้สิเบิดแล้วนี่แม่มันบ่เส้นกูปลอมลายเส้นเอาก็ได้เว้ย เฮ้ไผสิมาสลัดไปก็กูได้นี่ภาษาเขียนว่าเจอรี่ซื่อๆนี่แม่ อืมเจอรี่ ฮึฮู้อีกบ่เอาแล้วกูไปหาเจอรี่เส้นไหนก็ได้
โอ้มันเป็นบ้าหยังของมันวะ
เส้นให้เลยเด้อ
เซมันเส้นอีหยังนี่ฮะ เขียนว่าให้ลงซื่อซื่อๆมันมันเป็นอีหยังเนี่ย
กะเส้นแต่ซื่อซื่อๆเดี๋ยวสิให้ชีด
ห่วยบ่บอกสิให้เซ็นให้เซ็นนี่นะฮะห่วยล่ะบ่เซ็นให้มีปัญหาหยังบ่
ห่วยกูบอกให้มึงเส้นเป็นหยังมึงคือบ่เส้นให้กูฮะ สนใจลงอ่างบ่คันสนใจสิพาเต้นพร้อมแฮ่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 แบบเนี้ยเอ้ยบ่เอาดอกครับท้าเต้นแม่มยังดอกโคตรบ่คือเลยเอาไปติดกันละเจอรี่ท้าเส้นให้น้ำเด้อ
มันหยังวะ
เอานี่เส้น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 มันเสียเวลาไปหลายแล้วขอลองเถอะเจอรี่ขอลองเถอะว่าอยากไปลงนรกบักหมาโตวังหันเด้อมันสิพาไปเต้นเบิ่งนี่ท้าแม่งโคตรบ่คือเลยขอลองเถอะขอลองเถอะเด้อเออเวลามันใกล้สิเบิดแล้ว อ้าวมันเบิดแล้วตัวดิ บ่เหลือจากนาทีเลยนี่เฮ้ยเจอรี่เร็วๆฟ้าวเส้นมันงานสิยังทันอยู่เร็วๆเร็วๆบ่ซั่นไปสวรรค์แท้เร็วขอลองเถอะขอลองเถอะ
โอ้ยเจ้าว่ามันหยังเซ็นให้ก็ได้
เออเส้นเส้นเส้น
เอ้าปากกาบ่ออกเอ้าเป็นหยังมันคือบ่ออกนี่
เอามานี่ เอ้ามันก็ออกอยู่ตัวล่ะฮะขอลองละฟ้าวๆท้อ
เอ้าออกแล้ว
เฮ้ยในที่สุดก็ได้เฮ้ยมันน่าสิทันอยู่มันน่าสิทันอยู่ กำลังสิไปส่งถาตะก้อนเอ้าเฮ้ยเฮ้ย คือเป็นฮอนฮอนดักอ้าวโอ้บายบาย อ้า เออ บ่เอาบ่เอาฮ้อนอ้ายฮ้อนบ่เอาบ่เอาสิกลับบ้าน บ่เอาบ่เอาบ่เอาสิกลับบ้าน อ้าวฮ้อน ดากใหม่แล้วไปวะเอ้า เฮ้ยเฮ้ยฝันไป เออแม่นอีหลีฝันโอ้ยเฮ้ยแสดงว่าสิได้พ้อเจอรี่อยู่ เฮ้ยเจอรี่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 
แม่นยัง
โล่งใจไปบอกว่าถึกจุ๊บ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 ให้ ฮักเด้อ
หือ อีหยังก็บ่ฮู้